สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล้อง Xcamera รุ่น เอส ห้าร้อย Wi-Fi นะคะ พร้อมกับเทคนิคการใช้งานเบื้องต้นกันค่ะ ตัวกล้อง Xcamera รุ่น เอส ห้าร้อย Wi-Fi นะคะ ด้านหน้ากล่องก็จะโชว์ให้เห็นตัวกล้องเลย แล้วก็บอกชื่อรุ่น ด้านหลังกล่องก็จะเป็นการบอกสเปคอย่างละเอียด กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ถ่ายภาพนิ่งได้ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะคะ แล้วก็ยังสามารถดำน้ำได้ถึง สามสิบ เมตรด้วยกันค่ะ ด้านข้างกล่องนะคะ ก็จะบอกว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยมีอะไรแถมมาในกล่องบ้าง ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีแถมมาเลย เราอะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอะไรอีกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างกล่องอีกข้างหนึ่งก็คือจะเป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนแล้วก็เข้าไป เอ่อ เข้าไปโหลดแอปได้ทั้งของระบบ iOS และระบบ Android นะคะ ข้างในกล่องก็จะโชว์ให้เห็นตัวกล้องเลย แล้วก็มีเคสกันน้ำพร้อมตัวสวิตช์ล็อกอันนี้เป็นสวิตช์ล็อกตัวที่สองนะคะ มีผ้าเช็ดเลนส์ มีตัวเทปกาว สาม เอ็ม ที่เอาไว้ติดเพิ่ม อันนี้ตัวฐานล็อกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวล็อกกับเครื่อง มีใบที่เป็นเบอร์สำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พร้อม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานของ Xcamera เอส ห้าร้อย Wi-Fi เมม สามสิบสอง กิกค่ะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ เอาไว้ต่อกับสาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตของตัวกล้องตัวนี้นะคะ